Hello everybody. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่ใน Unit ทู นะคะ เรื่อง The Amazing Body เหมือนเดิมนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับตัวเลขในภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือหลักร้อยไปนะคะ เด็กๆได้ทำแบบทดสอบแล้ว ก็น่าจะพอเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ วันนี้นะคะ เราจะอยู่ในเรื่องของตัวเลขเหมือนเดิมนะคะ แต่จะเป็นหลักพันแล้วก็หลักหมื่นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะ ทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายกันอีกครั้งนะคะ มีทั้งหมด สิบ คำอีกเช่นเคยอ่ะคำแรกนะคะคำแรกเด็กดูนะคะคำแรกคือคำว่า neck neck แปลว่าคอนะคะคำที่สอง teeth teeth นะคะ แปลว่าฟันนะคะคำที่สาม shoulder shoulder แปลว่าไหล่นะคะคำที่สี่ stomach stomach แปลว่าท้องนะคะคำที่ห้า toe toe แปลว่านิ้วเท้าคำที่หก bone bone แปลว่ากระดูกนะคะคำที่เจ็ดนะคะคำที่เจ็ดคือคำว่า heart heart แปลว่าหัวใจคำที่เอ่อแปดนะคะ muscle muscles แปลว่ากล้ามเนื้อนะคะคำที่เก้า brain brain แปลว่าสมองนะคะคำสุดท้ายคือคำว่า body body แปลว่าร่างกายนั่นเองนะคะ ต่อไปเมื่อชั่วโมงที่แล้ว หลักร้อยเราไปแล้วเนาะอันนี้คือหลักร้อยนะคะ หลักร้อยคือคำว่า hundred นี่นะคะ hundred อ่า hundred แปลว่าร้อยนะคะ แปลว่าร้อย วันนี้เราก็มาขึ้นหลักพันแล้วก็หลักหมื่นนะคะ หลักพันนะคะ คือคำว่า thousand เดี๋ยวอ่านอันนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปอธิบายกันอีกเช่นเคย อันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ก็คือ one hundred เอ่อ one thousand thousand แปลว่าพันนะคะ one thousand eight hundred one thousand eight hundred ก็แปลว่า หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็ใช้คำว่า thousand เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะไปอธิบายให้ในสไลด์ถัดไปนะคะ อันนี้ แปดหมื่น แปดหมื่น นะคะ eighty thousand eighty thousand นะคะ ก็คือ แปดหมื่น นั่นเองนะคะ ทีนี้ทำไมมันถึงต้องใช้คำว่า thousand เหมือนกัน นี่เหมือนกันเลย ทำไมหลักพันกับหลักหมื่นมันใช้เหมือนกันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อ่ะ อันนี้เขาบอกว่าตัวเลขภาษาอังกฤษนะคะ หลักพัน นี่ thousand ก็คือพันนะคะ หนึ่งพัน เราก็จะบอกว่า one thousand เราก็เอาคำว่า one มาอยู่ข้างหน้าคำว่า thousand นะคะ ถ้า สองพัน ก็ two thousand นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย อ่า เดี๋ยวเราเราลองแยกก่อนเนาะ หนึ่งพันแปดร้อย ก็คือ หนึ่งพัน บวกด้วย แปดร้อย เวลาเราพูดเราก็จะบอกว่า one thousand ก็คือ หนึ่งพัน and eight hundred ก็คือ eight คือ แปด hundred แปลว่าร้อยถูกไหมคะ one hundred and eight อ่า one thousand and eight hundred นะคะ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองนะคะ ต่อไป สองพันหกสิบ นะคะ สองพันหกสิบ แยกออกมาก่อน ลองแยกออกมาก่อน สองพัน นะคะ บวกด้วย หกสิบ นะคะ เราก็จะอ่าน สองพัน ก่อนนะคะ สองพัน หลักพันคือ thousand ใช่ไหมคะ สองพัน ก็คือ two two thousand and sixty ก็คือ หกสิบ เลยนะคะ ต่อไป เจ็ดพันสิบห้า เจ็ดพันสิบห้า นะคะ แยกออกมา เจ็ดพัน บวกด้วย สิบห้า นะคะ เจ็ดพัน ก็คือ seven thousand and fifteen ไปเลยนะคะ นี้เราไม่ต้องแยกออกมาว่า สิบ บวก ห้า นะคะ เราจะไม่อ่านว่า seven thousand and ten five อย่างนี้ไม่มีนะคะ ก็คือ สิบห้า ในภาษาอังกฤษก็คือ fifteen ไปเลยนะคะ นี้ seven thousand and fifteen นะคะ ก็คือ เจ็ดพันสิบห้า นะคะ ทีนี้อ่ะ มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ thousand อ๋อ เดี๋ยวนะคะ thousand อ่ะ thousand นะคะ thousand จะแปลว่าหลักพันนะคะ หลักพัน ถ้าเราจะบอกว่า หกพัน หกพัน เราก็ หก ในภาษาอังกฤษคืออะไรคะ six ถูกไหมคะ six thousand อ่า six thousand ก็แปลว่า หกพัน นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่า เอ่อ สี่พัน สี่พันสี่ร้อย เราจะบอกว่ายังไง สี่พันสี่ร้อย เราแยก สี่พัน ออกมาก่อนเนาะ สี่พัน คือ four four อะไรคะ four thousand ใช่ไหม four thousand and หรือไม่มี and ก็ได้นะคะ and อะไร สี่ร้อย ใช่ไหม สี่ร้อย คือ four อะไรคะ four hundred ใช่ไหม อ่า four hundred นะคะ ก็คือ four thousand and four hundred สี่พันสี่ร้อย นั่นเองนะคะ ต่อไปทีนี้มาดูหลักหมื่นค่ะ หลักหมื่นนะคะ เขาบอกหมื่นคือ thousand ใช้เหมือนกันเลยกับหลักพัน หลักการก็คือ หนึ่งพัน คูณกัน สิบ ครั้ง ก็คือเวลาเรียกนะคะ สิบพัน เอาง่ายๆ ให้เด็กๆได้เห็นภาพนะคะ สิบพัน ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่น ถูกไหมคะ สิบพัน จะเท่ากับ หนึ่งหมื่น ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ หนึ่งหมื่นสี่ สี่พัน ใช่ไหมคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน เวลาเราจะอ่าน เราก็บอกว่าเราจะอ่านตัวเลขข้างหน้านะคะ เราเห็นเนี่ย ตัวเลขข้างหน้าคือ สิบสี่ ถูกไหมคะ เลขศูนย์สามตัวเนี่ย อย่าเพิ่งไปสนใจมัน เราเห็น สิบสี่ ใช่ไหม สิบสี่ ภาษาอังกฤษคืออะไรคะ fourteen ถูกไหมคะ เราก็บอก fourteen thousand นะคะ fourteen thousand ก็จะเป็น เอ่อ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะ ต่อไป แปดหมื่น อ่ะ ดูข้างหน้า แปดสิบ ใช่ไหม แปดสิบ อันนี้คือครูบอกแล้วนะคะ ก็คือเนี่ย สิบพัน ก็คือ หนึ่งหมื่น นะคะ แปดสิบ เราก็จะบอกว่า eighty thousand นะคะ eighty thousand ก็คือ แปดหมื่น นะคะ ต่อไป หนึ่งหมื่น กับอีก ห้าร้อย อ่านข้างหน้าก่อน ทีนี้มันมีมาใช่ไหม หนึ่งหมื่น เราเห็นข้างหน้าเป็นเลขสิบใช่ไหม เราก็บอก ten thousand เลขหลังคืออะไร ห้าร้อย ห้าร้อย ร้อย หลักร้อยคืออะไรคะ hundred ถูกไหม เลขห้าเนาะ เราก็บอก and five hundred นะคะ อ่ะ อีกสักหนึ่งตัวอย่าง สมมุติว่า เออเป็นเลข ห้าหมื่น ห้าหมื่นสามร้อย อ่ะ สมมติ ห้าหมื่นสามร้อย เราจะบอกว่ายังไง เราดูเลขข้างหน้าก่อนนะคะ เราดูเลขข้างหน้าก่อน คือเลขอะไรลูก ห้าสิบ ถูกไหมคะ เราก็จะบอกว่า fifty fifty นะคะ fifty อะไรเอ่ย fifty thousand ถูกไหม fifty thousand อ่า fifty thousand ทีนี้มาดูเลขหลัง มาดูเลขหลัง อันนี้ เลขอะไรคะ สามร้อย ถูกไหม สามร้อย ใส่ and เข้าไป หรือไม่ใส่ก็ได้ อ่ะ ไม่ใส่ fifty thousand สามร้อย คืออะไร เลขสาม three ใช่ไหมคะ three three อะไร หลักร้อย โอ้ โอ้ ขอโทษค่ะ เขียนผิด three อ่า three อะไรคะ three hundred ถูกไหม อ่า three hundred นะคะ เอาอีกสักหนึ่งตัวอย่างไหม อ่า อีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเขียนใหม่นะ เอ่อ เอาเลขอะไรดี อ่า อ่า สองหมื่นก็ได้ อ่ะ สองหมื่น สองหมื่น หนึ่งร้อย อ่า สองหมื่นหนึ่งร้อย เราจะบอกว่าไง ดูตัวเลขอะไรก่อน ดูตัวเลขข้างหน้าก่อน อันนี้เลขยี่สิบถูกไหมคะ ยี่สิบภาษาอังกฤษคืออะไร ยี่สิบภาษาอังกฤษคืออะไรคะ twenty ถูกไหมคะ twenty นะคะ เดี๋ยวนะ twenty เด็กๆก็เขียนไป ยี่สิบคือ twenty twenty อะไรคะ twenty thousand twenty thousand ต่อไปเลขอะไรเอ่ย อันนี้เลขหนึ่งร้อยถูกไหม หนึ่งร้อยคืออะไร one อะไรคะ one hundred ถูกไหม one hundred อ่า แบบนี้นะคะ เด็กๆดูตัวเลขไปทีละตัวเนาะ ดูไปทีละหลักนะคะ อันนี้หลักหมื่นเนี่ย เด็กๆดูเลขข้างหน้าสองตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็อ่านรวบไปเลยนะคะ ต่อไปงานที่ครูจะให้นักเรียนทำนะคะ งานที่จะให้นักเรียนทำก็คือให้นักเรียนเนี่ยทำแบบทดสอบความเข้าใจเรื่องของตัวเลขในหลักพันแล้วก็หลักหมื่นนะคะ โดยครูเนี่ยจะส่งลิงก์ให้นักเรียนนะคะ จะส่งลิงก์ให้นักเรียนเข้าไปทำนะคะ เอ่อ ในลิงก์นะคะ เด็กๆกดเข้าไปแล้ว ใส่ชื่อนามสกุลพอนะคะ ใส่แค่ชื่อกับนามสกุลพอ แล้วก็กดเข้าไปทำแบบทดสอบ แบบทดสอบ ก็จะคล้ายๆของหลักร้อยเลยนะคะ เวลาทำเสร็จ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ คะแนนมันก็จะขึ้นให้เด็กๆได้ดูเลยว่าเด็กๆผิดกี่ข้อถูกกี่ข้อนะคะ สามารถดูได้เลยนะคะ พอเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูไม่แน่ใจว่าของเด็กๆเนี่ยมันมีเครื่องหมายกากบาทฝั่งซ้ายมือ หรือขวามือ ไม่มั่นใจนะคะ แต่ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆกดกาเครื่องหมายกากบาทออกได้เลยนะคะ คะแนนก็จะมาขึ้นที่ครูนะคะ ครูเห็นคะแนนทุกคนนะคะ อ่า หากใครมีข้อสงสัยตรงส่วนใดนะคะ สามารถทักมาสอบถามที่ไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ see you goodbye.